ผ้าตัวนี้เวลาซักนะคะ ทองมันจะหลุดบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่คุณภาพผ้ายังคงเดิมนะ ก็ทรงนี้ค่าตัดอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ผ้าห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะค่ะมีค่าส่งสี่สิบบาท ผ้าตัวนี้เป็นผ้าอินโดเพ้นน้ำทองนะคะ มีด้านบนเลยลายเป็นดอกดอก ดอกผ้าเป็นดอกลายชบานะคะ สีเหลืองทองคำนะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็จะเล่นไฟมากๆนะคะ ลายนี้เห็นไหม มันจะเล่นไฟมากๆเลยนะคะ ผ้าตัวนี้เวลาซักนะคะ ทองมันจะหลุดบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่คุณภาพผ้ายังคงเดิมนะ ตัวผ้าอย่างเดียวนะคะ กว้างสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะคะ เป็นผ้าพันอินโดแท้แล้วเพ้นด้วยน้ำทองนะคะ เวลาออกงานมันจะทำให้ดอกชัดขึ้นนะคะ แล้วก็มีความวิ้งวิ้งออกงานแล้วจะสวยนะคะอ่าเรามาดูสีแรกกันเลยดีกว่านะคะ สีแรกนะคะ เป็นสีเขียวเขียวหยกนะ ตัวนี้เป็นเขียวหยกเห็นไหมความมินวิ้งไหม แล้วก็สีต่อไปนะคะ เป็นสีฟ้านะคะ สีต่อไปเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ เป็นสีส้มนะคะ สีส้มสวยมาก ตัดมานี่ขับผิวมากๆเลยนะคะ เห็นลูกค้าที่ตัดมานะเออยังไม่ได้ลงคลิปผ้าสีนี้เลยนะ ลงไปหน่อย สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสั่งตัดเป็นกระโปรงหางปลาทวิตด้านหลังนะคะ สวยมากนะคะ ก็ทรงนี้ค่าตัดอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ผ้าห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะค่ะมีค่าส่งสี่สิบบาท ลูกค้าเรารับสินค้าได้เลยจากนนทบุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ